ปัญหาติดอยู่ในภายในแก้อย่างนี้ <coughs> คนที่ติดอยู่ในภายในเนี่ย คือทำความสงบก็รู้ แต่ว่าติดความสงบอยู่ภายในใจ และยิ่งไปทำยิ่งไปทำมันก็ยิ่งติดสงบ หรือไปเดินจงกรมก็ยิ่งติดสงบ วิธีเขาจะเพิกถอนจิต ออกมาอยู่กับสักแต่ว่าเห็นอะไรก็สักแต่ว่าเห็นอะไรก็สักแต่ว่า ถ้าไม่เห็นแล้วก็สักแต่ว่าแล้วก็ค้างสักแต่ว่าพอค้างสักแต่ว่าปุ๊บปล่อยเฉยแช่ภวังค์เฉยอยู่ในภายใน เมื่อแช่ความเฉยอยู่ในภายในปุ๊บ ความเฉยเป็นธรรมที่เกิดอยู่ภายในใจ แล้วก็แช่เฉยภายในใจนิ่งแช่ พอนิ่งแช่ปุ๊บตัวเองรู้ว่านี่ไม่หมดจดไม่บริสุทธิ์ <coughs> ตัวเองก็ออกมาเดินจงกรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าไม่เช่นนั้นก็เพิกถอนจิตออกไปสู่ความว่างหรืออากาศกสิณ วิธีแก้ <coughs> ติดสงบในภายใน หรือคาในระหว่างความว่างทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นท่ามกลางหรือท้ายสุดก็ตาม ทำอย่างนี้ครับ เวลาเขาเข้าความสงบให้เขาอยู่ในความสงบ พวกนี้ต้องได้รับการแนะนำเป็นลำดับ เมื่อสงบแล้วเมื่อสงบปุ๊บ <coughs> สังเกตตัวเพลินไปในความสงบ กำลังแช่อยู่ กำลังเพลินอยู่ เขาจะเห็นภาวะจิตที่เข้าไปจับอยู่ในความเพลิน นี่คือวิธีเห็นจิต สอง เขาจะเห็นลักษณะน้อมเข้าไปในความสงบ นี่คือมโน สาม ตัวความสงบจะเป็นภาวะที่รู้แจ้งปรากฏอยู่ในภายใน นี่คือภาวะของวิญญาณ ตัวต่อมาเมื่อเขาเห็นความเพลิดเพลินตรงนี้ ในความสงบ เขาจะเห็นอาการที่ไปจับถือในความสงบไว้มั่นในภายใน เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บ <coughs> ให้ทำอย่างนี้ เมื่อแยกออกจากการเห็นได้แล้ว <coughs> กระตุกลมหายใจในใจเบาๆทีหนึ่ง เอาแค่หน้าอกลิ้นปี่ หายใจเข้าหายใจออก แต่เอาแค่ลมรู้ลมเนี่ยประมาณคืบเดียวพอ ช้าบ้างยาวบ้างละเอียดค่อยๆแยบคายไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมาย ตัวนี้ใช้ปัญญาอย่างยิ่งเป็นธรรมอันละเอียดประณีต เมื่อกระตุกลมสัก 2-3 ครั้งใช้การกำไม้กำมือไปด้วยก็ได้รู้มือที่กำไปด้วยก็ได้ หรือรู้ก้นไปด้วยก็ได้ ออกมามองตามธรรมชาตินี้ ตาก็ปล่อยให้เห็นภายนอกไปตามความเป็นจริง พอกระตุกลมปุ๊บจะมีความรู้สึก อันหนึ่งเกิดขึ้น เป็นส่วนของปัจจุบัน เมื่อมีความรู้สึกเกิดขึ้น จะเห็นได้ว่า <coughs> ตรงนี้มีลักษณะกระชับ ตรงนี้มีลักษณะไม่ได้เข้าไปแช่เฉย ตรงนี้มีลักษณะไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับอาสวะต่างๆ เมื่อเห็นตรงนี้ปุ๊บจะรู้ชัด รู้ชัดซึ่งอะไร รู้ชัดซึ่งการกลับมาในปัจจุบัน โดยที่ไม่ต้องไปตัด ทั้งความว่างในจิตก็ไม่ต้องไปตัด ทั้งความสงบหรือความเฉยอยู่ภายในใจก็ไม่ต้องไปตัด เมื่อออกมาแล้วบุคคลคนนี้จะทำอะไร กำไม้กำมือรู้ไม้รู้มือบ้าง เดินไปเดินมาบ้าง จะทำกิจรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในส่วนของปัจจุบัน การใช้การนึกน้อมไปบุคคลนี้จะตัดทันที <coughs> เพราะปัญหาคือตัวมโน การนึกตำราการพูดตำราการเสวนาตำรา เป็นการเข้าไปยึดตัวมโนโดยเฉพาะ ถ้าในกรณีไม่เข้าใจ ตัวความสงบก็เหมือนกัน มีการน้อมเข้าไป มีการเข้าไปเสพร่วม มีการเข้าไปกระทำไว้ กับความสงบ แล้วก็มีอัตตาเข้าไปตั้งทับอยู่ ไปจับในความสงบ